สวัสดีค่ะ สวัสดีกลางดึกจ้า สวัสดีชาวอสกหทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตที่จะมารายงาน พระเกียรติยศของสมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงพระปรีชาแล้วก็มีพระอัจฉริยภาพหลากหลายจริงๆนะคะ หลากหลายด้านมากๆเลยหลังจากที่เราเข้าไปดูข้อมูลในวิกิพีเดียถึงแม้ว่าจะนำมาอ้างอิงไม่ได้นะ แต่ว่าก็ลองดูคร่าวๆ ปรากฏว่าความสามารถรอบด้านจริงๆค่ะ ไม่เป็นสองรองใคร เป็นพระราชินีที่ทรงขับเครื่องบินด้วยตัวของพระองค์เอง เรื่องนี้นะคะ ทางแฟนคลับของพระราชินีเขาก็ชื่นชมมาตลอดเลย โดยในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการถวายพระเกียรติยศแบบต่อเนื่องกันเลย เพราะว่าเมื่อประมาณวันที่ หก มีนาคมก็มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาในการแต่งตั้งพระยศทหาร แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสุทิดา เพิ่มเติม ซึ่งจากเดิมก็คือพลเอกหญิงสุทิดา แต่มีการเพิ่มเข้าไปอีกสองเหล่าทัพนั่นก็คือพลเรือเอกหญิงสุทิดาและพลอากาศเอกหญิงสุทิดา เรียกได้ว่าเป็นจอมทัพเลย เพื่อความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์จักรีที่มีพระมหากษัตริย์และพระราชินีที่มีความสามารถรอบด้านไม่เป็นสองรองใครในโลกนี้ เพราะในวันที่ สิบสี่ มีนาคมก็คือวันนี้ เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที สื่อมติชนนะคะได้ลงข่าวเอาไว้ว่าพระราชินีทรงรับทูลเกล้าถวายปริญญา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการและนวัตกรรมดิจิทัลจากมหาวิทยาลัยนครพนม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทาน พระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ นายแพทย์กระแสชนะวงศ์ นายกสภามหาวิทยาลัยนครพนม นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย เฝ้าทูลเกล้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการและนวัตกรรมดิจิทัล พร้อมคุยวิทยาฐานะ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงอุทิศพระองค์ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และทรงช่วยแบ่งเบาพระราชกิจได้เป็นอย่างดี โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจหลายด้าน อาทิทางด้านทหาร การศาสนา การต่างประเทศ การอนุรักษ์ธรรมชาติ การทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม การดูแลสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังทรงตั้งพระราชหฤทัย มุ่งมั่นที่จะสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวงในการสืบสานศิลปะและงานฝีมือของราษฎรในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อส่งเสริมให้ราษฎรได้ผลิตงานศิลปะหัตถกรรม เป็นอาชีพเสริมในครัวเรือน นอกเหนือจากการทำเกษตรกรรม ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาชีพหลักแล้ว พระราชกรณียกิจดังกล่าวล้วนสำเร็จลุล่วงสมดังพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถในการบริหารจัดการมาโดยตลอด ทรงแสดงพระปรีชาสามารถในการวางแผน การจัดการองค์การ และการอำนวยการ การประสานงาน การบังคับบัญชา การควบคุมและการกำกับดูแล การปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย รักษาพระองค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียกได้ว่าครอบคลุม มีพระปรีชาแล้วก็อัจฉริยภาพเต็มเปี่ยมทุกรูปแบบทุกตำแหน่ง หาใดๆใครเทียบทานไม่มีอีกแล้ว นอกจากนี้ทรงนำความรู้และพระปรีชาสามารถไปใช้ในการบริหารโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ในการนำแนวคิดและหลักการจัดการสมัยใหม่ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศ ดังนั้นในครั้งนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะของศาสตราจารย์นายแพทย์กระแส ได้นำถวาย ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาวิชาการจัดการ และนวัตกรรมดิจิทัลพร้อมคลุยวิทยาฐานะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกียรติแบบหาที่สุดไม่ได้เลยจ้ะ ขออนุญาตย้อนไปดูพระเกียรติคุณปริญญากิตติมศักดิ์ในวิกิพีเดียนะคะ นี้เราลองไปดูกันเล่นๆกันละกัน ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ปีพศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการพัฒนาสังคม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร และมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพัฒนาสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนและสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการกรรมบริการ วิชาเอกธุรกิจการบินของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารและการพัฒนาชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาธุรกิจการบินของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง และมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารการพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา นิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาถประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บริหารธุรกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี บริหารธุรกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต บริหารธุรกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการบิน ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ล่าสุดในปี หกแปด นะคะที่มีระบุเอาไว้ในวิกิพีเดีย ปริญญาบริหารธุรกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขา วิชาการจัดการธุรกิจ สมัยใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลกรุงเทพ นี่เป็นใบแรกของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นในครั้งนี้นะคะ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม น่าจะเป็นใบที่สองหรือเปล่า ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการและนวัตกรรมดิจิทัล ของมหาวิทยาลัยนครพนม นี่ก็คือความเก่งกาจสามารถของพระราชินี พระมารดาของแผ่นดินไทย ที่นับคร่าวๆจากข้อมูลของวิกิพีเดียนะคะ ประมาณ สี่สิบสาม ใบแล้วจ้ะ ไม่แน่ใจว่าคิงของต่างประเทศหรือว่าจักรพรรดิของต่างประเทศจักรพรรดินีหรือว่าควีนของต่างประเทศเขาจะมีคนเฝ้าทูลถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตในลักษณะเดียวกับเมืองไทยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลก็สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะสำหรับในประเทศไทยที่บอกว่ามี สี่สิบสาม ใบแล้ว แต่เราเชื่อว่าก็คงจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้ เพราะว่านี่คือพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ไทยและพระราชินีของไทยค่ะ นอกจากนี้ในสื่อของมติชนยังมีการลงข่าวเอาไว้ด้วยว่าเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีของวันเดียวกันวันที่ สิบสี่ มีนาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทย นางแซรับแอร์ซอย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่กำลังจะพ้นจากหน้าที่ ต่อมาไปดูในเอกสารฉบับนี้นะคะ ระบุเอาไว้ว่าหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ สำนักพระราชวัง พระที่นั่งอัมพรสถาน เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ลงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องพระราชทานค่าใช้จ่ายจากเหตุเพลิงไหม้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี เรียนประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช อ้างถึงหนังสือสำนักพระราชวัง ลงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งที่ส่งมาด้วย เช็คธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เลขที่ หนึ่ง แปด สาม แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง จำนวนหนึ่งฉบับ ตามหนังสือที่อ้างถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน พระมหากรุณาค่าใช้จ่ายสำหรับค่าเสียหายทางด้านครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ได้รับผลกระทบจากเพลิงไหม้อาคารของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งค่าใช้จ่ายสำหรับการต่อเติมทางเชื่อมระเบียง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบเก้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบห้า บาท เก้าสิบสอง สตางค์ เพื่อนำไปปรับปรุงให้อาคารสามสามารถเปิดบริการได้เป็นปกติทุกชั้น และจัดหาครุภัณฑ์การแพทย์ เพื่อให้บริการผู้ป่วยได้ตามปกติ ความละเอียดแจ้งแล้วนั้น การนี้ขอนำส่งเช็คธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน จำนวนหนึ่งฉบับตามที่แนบมาพร้อมนี้ เพื่อโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี จะได้ดำเนินการตามพระราชประสงค์ต่อไป จึงเรียนมาเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป ขอแสดงความนับถือพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กองพระราชภารกิจในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ กรมมหาดเล็ก เก้าศูนย์สี่ จากข่าวนี้ที่ออกมาก็สร้างความปลาบปลื้มให้กับคนที่รักสถาบัน เพราะว่าคนที่ปกป้องสถาบัน รักสถาบันก็ได้พูดกันเอาไว้ว่า อยากจะให้ในหลวงแล้วก็พระราชินี แล้วก็สำนักพระราชวังนั้นช่วยเผยแพร่ ข้อมูลอย่าปิดทองหลังพระนักเลย อยากจะให้ประชาชนคนในชาตินั้นได้รู้ ว่าในหลวงและพระราชินีนั้นทรงรักประชาชนขนาดไหน ทรงทุ่มเท และบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มากมาย ไม่อยากให้ปกปิดข่าวนี้เลย อยากให้เปิดเผยออกมาเยอะๆ ถ้ามัวแต่ปิดทองหลังพระ พวกสามกีบ พวกล้มเจ้า พวกที่รักประชาธิปไตยแต่ปากนั้นจะรู้ได้อย่างไร ดังนั้นพอมีข่าวนี้ออกมานะคะ ก็สร้างความปลาบปลื้มน้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว เพราะว่าระบุเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบเก้าล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบห้า บาท เก้าสิบสอง สตางค์ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะคะว่าทำไมจะต้องมีจุด เก้าสิบสอง สตางค์ ทำไมไม่เป็นตัวเลขกลมๆไปเลยอย่างเช่น สามสิบ ล้านบาทอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดใครมีความรู้ทางด้านนี้ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ เพื่อนๆล่ะคะ ได้รับฟังข่าวสารไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งพระยศทหาร และการถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ต่อเนื่องด้วยข่าวของการบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แล้ว เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นพร้อมกับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ